สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฤทัย ตอนนี้ฉันทำงานอยู่กับพี่ชาติมาได้หลายสิบปีแล้วค่ะ ทุกคนเคยเบื่อไหมคะ เบื่อสามีที่ทำแต่งาน จนบางครั้งฉันก็คิดว่าเขาคงจะลืมฉันไปแล้ว ว่าฉันเป็นเมียของเขาคนหนึ่ง ที่รอให้เขากลับบ้าน กลับมาดูแลฉันบ้าง แต่เปล่าเลยค่ะ เขาไม่เคยคิดที่จะกลับมาดูแลฉันเลย เวลาฉันไปพูด หรือว่าฉันคิดมาก เขาก็หาว่าฉันน้อยใจไปเองนะคะ จะไม่ให้ฉันน้อยใจได้ยังไงล่ะคะ ฉันก็เป็นพนักงานบริษัท ส่วนสามีของฉันเป็นนายช่างอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง เราทำงานกันอยู่คนละบริษัทนะคะ เช้ามาต่างคนต่างออกไปทำงาน ส่วนมากฉันจะเป็นคนกลับมาจากการทำงานนะคะ ก่อนสามีของฉันจะกลับมาถึงบ้าน สี่ทุ่มทุกวัน ตอนเช้าต่างคนต่างทำงาน ชีวิตของเราก็จะวนอยู่แบบเนี้ยมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ ชีวิตคู่ไม่เคยเติมเต็มให้กันเหมือนตอนแต่งงานใหม่ๆเลย แต่ในเมื่อเราคิดจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้ว เราก็ต้องอดทนใช่ไหมล่ะคะ แต่ด้วยความที่อดทนของฉันมันทนมาเกือบสิบปี เพราะทุกอย่างในบ้านเป็นหน้าที่ของฉันหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบ้าน ทุกๆอย่าง ซักผ้าหุงข้าว ทำกับข้าว ทำความสะอาดบ้าน รวมถึงงานนอกบ้าน ฉันก็ต้องทำนะคะ แต่อันนี้ฉันก็พอเข้าใจได้นะคะ เพราะมันเป็นหน้าที่ของภรรยาอย่างฉัน แต่เรื่องให้ฉันรับไม่ได้ก็คือ บางครั้งก๊อกในห้องน้ำมันเสีย ฉันก็ต้องเป็นคนซ่อมเอง หลอดไฟเสีย ฉันก็ต้องเปลี่ยนเอง บางครั้งเรื่องแบบนี้สามีของฉันคงจะช่วยฉันบ้างใช่ไหมล่ะคะ ฉันเคยพูดกับเขาหลายๆครั้ง ให้เขาช่วยฉันทำบ้าง ไม่ใช่อะไรก็โยนให้ฉันทุกอย่าง งานนอก ฉันก็ต้องทำ งานใน ฉันก็ต้องทำ ภรรยาอย่างฉันต้องทำทุกอย่าง ทำอย่างไม่มีปิปากบ่นเลย แต่เรื่องงานของพ่อบ้าน เขาควรจะทำมั่ง เพื่อนๆว่าฉันพูดถูกไหมคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นิดๆหน่อยๆ ฉันก็พอทนได้ อะไรที่ทำได้ ฉันก็ทำ เพื่อไม่ให้เป็นเรื่องเล็กน้อย ที่จะมาสะกิดให้ครอบครัวของเรามามีปัญหากัน จนกระทั่งวันนี้ ฉันบอกกับพี่ชาติ สามีของฉันว่า แอร์ในห้องนอนของเรามันเสีย แล้วก็เสียมาหลายวันแล้วด้วย ฉันบอกเขามาหลายวันแล้ว แต่เขาก็ผัดไปเรื่อยๆ ห้องนอนที่เขานอนกับฉันทุกวัน เราก็ใช้พัดลมมาตลอด ตั้งแต่แอร์เสีย จนกระทั่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ฉันคิดว่าเขาจะซ่อมแอร์ตามที่ฉันบอกเขา เปล่าเลยค่ะ แต่เขา แต่งตัวลงมาแต่เช้าเลย แล้วก็บอกกับฉันว่าเขามีนัดกับเพื่อนๆ จะไปดูอะไรมาซ่อมงาน เกี่ยวกับงานของเขานั่นแหละค่ะ วันนี้ฉันจึงทนไม่ไหวอีกต่อไป เก็บอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่ ไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันจึงบอกเขาไปว่า พี่ พี่เป็นช่างแอร์แท้ๆ แอร์ที่บ้านพี่เสียตั้งหลายวันละ ฉันบอกให้พี่ทำ พี่ก็ไม่ทำ พี่กลับดึก อันนั้นน่ะ ฉันก็พอเข้าใจนะ แต่วันเนี้ยเป็นวันอาทิตย์นะพี่ ปกติงานที่พี่ทำ มันก็ไม่เคยให้โอทีอยู่แล้ว แล้วพี่อ่ะจะต้องไปทุ่มเทให้กับงานมากขนาดนั้น มันไม่ใช่ปะ แอร์ที่บ้านเสีย เสียมาจะเป็นอาทิตย์แล้วพี่ ฉันรู้นะว่าพี่ทำได้ ฉันมีผัวเป็นช่างน่ะ พี่จะให้ฉันไปจ้างช่างมาซ่อมแอร์เองเหรอ ฮะ เอาเหอะน่า เดี๋ยวเย็นเนี้ยพี่กลับมาทำให้ ไม่ต้องกลัวหรอก แล้วเขาก็พูดผัดขอไปทีเหมือนทุกครั้ง แล้ววันนี้เขาก็ไม่กลับมาเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะมืดแล้ว เขาก็ยังไม่กลับมาค่ะ ฉันเองคงต้องนอนร้อนๆแบบนั้นต่อไป ฉันจึงตัดสินใจว่าถ้าเขากลับมา ฉันจะคุยกับเขาให้มันรู้เรื่อง แต่คืนนั้นเขากลับมาดึกจนฉันเผลอหลับไป แต่เช้าเลย เราก็มาเจอหน้ากันที่บ้าน ฉันจึงบอกกับเขาว่า พี่ ไหนพี่บอกว่าจะกลับมาซ่อมแอร์ให้กับฉันล่ะ แล้วเมื่อคืนพี่อ่ะกลับมาซะดึกดื่น ทำไมพี่เป็นแบบนี้ล่ะ แทนที่เขาจะสำนึกนะคะ แต่เขากลับพูดกับฉันว่า เออเออ เดี๋ยวพี่ให้หลานมาซ่อมให้ก็ได้วันเนี้ย เดี๋ยวเธออ่ะไม่ต้องไปทำงานหรอกนะ อยู่รอหลานมัน แล้ว ฉันไปล่ะ ชักจะรำคาญชะมัด เขาขึ้นเสียงใส่ฉัน อะไรอ่ะพี่ชาติ เดี๋ยวก่อน นี่พี่ขึ้นเสียงใส่ฉันด้วยเหรอ อีกอย่างงานในบ้านน่ะ อะไรที่ฉันทำได้ ฉันก็ทำมาตลอดนะ แต่นี่มันเรื่องแอร์ มันเป็นงานของผู้ชายนี่พี่ งานที่พี่อ่ะต้องทำ ถ้าเกิดพี่ฉันซ่อมแอร์ด้วย ฉันจะมีผัวแบบพี่ไว้ทำไมล่ะ ไหนเมื่อเขาโมโหใส่ฉัน ฉันก็ขึ้นเสียงใส่เขาบ้างเหมือนกัน พอเขาเห็นฉันโมโห เขาก็เดินเข้ามาโอบกอดฉัน เหมือนสำนึกผิด แล้วก็บอกกับฉันว่า พี่ขอโทษนะฤทัย เดี๋ยวพี่โทรบอกให้หลานพี่มาซ่อมให้ก็แล้วกัน ช่วงนี้งานพี่ยุ่งๆ เครียดๆเรื่องงาน พี่ขอโทษนะ ฤทัย ฤทัยก็ลางานแล้ว ก็รอเจ้าเคน หลานชายของพี่อยู่ที่บ้านนี่แหละ ถ้าพี่พูดอย่างนี้กับฉันตั้งแต่แรก มันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่พี่อะระวังเอาไว้บ้างนะ เรื่องบางเรื่องพี่ให้คนอื่นทำแทนได้ แต่เรื่องบางเรื่องของฉัน ฉันก็อาจจะให้คนอื่นทำแทนได้เหมือนกันนะ ฉันพูดจบก็เดินขึ้นห้องไป ส่วนสามีของฉัน เขาก็ไปทำงานตามปกติ ส่วนฉันก็ต้องรอสามี รอหลานของสามีมาซ่อมแอร์ให้ ขณะที่ฉันนั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เพื่อรอให้หลานของสามีมาซ่อมแอร์ กระทั่งมีรถบีบแตรที่หน้าบ้าน ฉันจึงลุกไปดู เปิดประตูให้เขา ผู้ชายที่ลงมาจากรถ ดูหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับสามีของฉันมากค่ะ ฉันจำได้ว่าเคนน่าจะเป็นลูกพี่ชายของสามี พอจำได้ ตอนที่ฉันแต่งงานกับพี่ชาติใหม่ๆ เขาก็ฉันก็ได้เจอกับเขานะคะ สวัสดีครับ อาฤทัย อาชาติโทรมาบอกผมให้มาซ่อมแอร์ให้นะครับ อ๋อจ้ะ มาสิ ถ้าอย่างนั้นเคนเข้ามาดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะ นั่งพักให้มันหายเหนื่อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราอ่ะค่อยขึ้นไปซ่อมแอร์ โอเคนะ ฉันก็รีบหาน้ำให้หลานชายดื่ม แล้วนั่งคุยกันอยู่สักพักใหญ่ กระทั่งเขาหายเหนื่อยแล้ว ก็ขึ้นไปดูแอร์ให้ฉัน ขณะที่หลานของสามีกำลังซ่อมแอร์อยู่นั้น อากาศในห้องก็ร้อนอบอ้าว เสียเหลือเกิน ฉันจึงบอกให้เขา วางไว้ ฉันสังเกตเห็นว่าเขาคงจะร้อนนะคะ ฉันเห็นหลานสามีนี่ ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นช่างซ่อมแอร์ในตำนาน ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ฉันนั่งรอ แล้วก็คอยหยิบเครื่องไม้เครื่องมือส่งให้เขา หน้าตาของหลานสามี ดูแล้วหล่อเหลา เอาการไม่เบา ระหว่างที่ฉันนั่งมองอยู่ ทำให้ฉันนึกไปไกลโลด ไปถึงไหนตอนไหน กระทั่งโทรศัพท์ของฉันมันดังขึ้น สามีของฉันโทรมา ทำให้ฉันหลุดออกจากภวังค์และคิดว่าบ้าบ้า สามีของฉันโทรมาสอบถามว่า หลานมาซ่อมแอร์ให้หรือยัง ฉันจึงตอบไปว่า วันนี้ดูเหมือนเขาจะพูดดีกับฉัน เขาตอบไปว่ามาแล้ว เขาพูดดีมาก เพราะคำพูดของฉันเมื่อเช้า เขาคงได้คิด เขาก็ถามเรื่อง ซ่อมแอร์เสร็จแล้ว เขาก็บอกว่า วันนี้เดี๋ยวเขาจะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด เพื่อจะมากินข้าว และมาทำหน้าที่สามีให้ดีบ้าง คำพูดของเขาแค่นี้ทำให้ฉันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วก็หายโกรธเขาไปได้เลยค่ะ